สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกลุ่มสาระภาษาไทยอีกนะคะ วันนี้จะนำเสนอในเรื่องของบทกลอนดอกสร้อยสุภาษิตนะคะ มาดูลักษณะของ บทกลอนดอกสร้อยสุภาษิตก่อนนะคะ วรรคแรกจะมี4คำนะคะ คำที่2จะเป็นคำว่าเอ๋ยนะคะ วรรคที่เหลือจะมี8คำอนุโลมให้ได้7ถึง9คำนะคะ วรรคสุดท้ายจะลงท้ายคำว่า ย้ำนะคะคำว่าเอ่ย วันนี้จะนำเสนอบทกลอนดอกสร้อยสุภาษิตเด็กน้อยนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่ เราจะได้ มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิด จะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่น ขยัน เอ่ย ทีนี้เรามาสรุปกันนะคะว่าเด็กเอ๋ยเด็กน้อยนักเรียนลองคิดดูสิคะว่าเด็กเอ๋ยเด็กน้อยเนี่ย หมายถึงอะไร หมายถึงเด็กนะคะ ความรู้เรายังด้อย ความรู้ยังมีน้อย เร่งศึกษาก็ให้ขยันเรียน เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เมื่อโตขึ้นเราก็จะได้มีความรู้ เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ใช้สำหรับประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองนะคะ ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน มีประโยชน์หลายอย่าง จากการเรียนนะคะ มีประโยชน์มากมาย จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ก็ขอให้ขยัน ก็จะได้รับแต่ผลดีนะคะ ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน ถึงจะลำบากบ้างเหนื่อยบ้างก็ให้ทนนะคะ เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย เกิดเป็นคนต้องขยันนะคะ ทีนี้มาดูสรุปสาระสำคัญจากที่ครูได้ บอกความหมายไปแล้วนะคะ เราก็มาสรุปเป็นสาระสำคัญของบทกลอนดอกสร้อยสุภาษิตเด็กน้อยนะคะ อันนี้นักเรียนเอาไปใช้ได้นะคะ เด็กๆยังมีความรู้น้อยต้องขยันเรียน เมื่อโตขึ้นจะได้มีความรู้ไว้เลี้ยงตัวเอง ได้ประโยชน์หลายอย่างจากการเรียน การขยันเรียนมีแต่ผลดี บางครั้งลำบากบ้างก็ต้องอดทน เกิดเป็นคนต้องขยันค่ะ อันนี้ขอฝากนักเรียนไว้นะคะ และนักเรียนสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ในแบบเรียนวรรณคดีนะคะ และก็ตอบคำถามในหนังสือแบบฝึกหัดได้นะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ